สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราก็มาอยู่กับ BROOK นะครับผมแล้วก็ UBE นะครับผมสองตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ BROOK หน่อยนะครับผมก็โอ้โหต้องบอกว่า เอ่อ BROOK เนี่ยขึ้นสถานะ ที บี นะครับผมก็คือให้ซื้อเฉพาะ บัญชี Cash Balance นะครับผมทำให้ bid เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับผมเปราะบางมากๆนะครับผม จนโดนทิ้งมาถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับผม ก็เจอผลกระทบของ วิกฤตหุ้นมอนะครับผมที่มีการชักดาบของโบรกเกอร์ต่างๆนะครับผมแล้วก็ BROOK ก็ แก้ไขโดยการ ให้ซื้อเฉพาะบัญชี Cash Balance นะครับผมเนาะ ทำให้ bid ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับผมก็เจอขายใส่นะครับผมคือ sentiment ตลาดมันก็ไม่ดีด้วยแหละ กลุ่มอของ BROOK เนี่ยครับยิ่งเป็น เอ็ม เอ ไอ แล้วก็ Small Set เนี่ย อืม ต้องบอกว่า sentiment ไม่ดีเลยนะครับผมบรรยากาศมันไม่ดีเลยนะครับแต่ถึงยังไงนะครับผมวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมแท่งนี้นะครับผม ไม่หยิบมาพูดไม่ได้นะครับผมจากโลอยู่ที่สี่สิบตังค์นะครับผมวิ่งขึ้นมาถึง สี่จุด เอ้ย สี่สิบเก้า ตังค์นะครับผม ขึ้นมา แล้วยังไงก็มาชน pattern ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ย่อลงไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อกรอบล่างนี้สักหน่อย ก็ คือถ้าเราแบบมีมีกรอบที่มีการตีเส้น trend line ไว้เนี่ยว่าเอ้ย sideway down เขาไปไปในลักษณะแบบไหนเราก็จะพอเห็นเห็น เห็นเขาโครงของเขานะครับผมเนาะ คือ สำหรับคนที่แบบ ติดไม่เยอะนะครับผมหลุดหลุดอ่า ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ยเขาก็อาจจะ cut แต่ในกรณีคนที่แบบ ติดเยอะถัวจน ถัวจน ถัวจนแบบถัวไม่ลงแล้วอ่ะอืม เนี่ยกรอบ sideway down อย่างนี้มันก็พอทำให้เราเนี่ยมองมองเห็นภาพนะครับเฮ้ยลงมาอ่าเขาเขาต้องมาชน อ่าเส้น trend line แน่ๆอย่างเงี้ยอืม เบรกขึ้นไปอ่ะจะไปได้ไกลขนาดไหนเป้าเราก็อยู่แถวๆเส้น trend line กรอบบนนะครับผมเนี่ยมันมีรันเวย์ของเขาอยู่นะครับผมอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะทะลุรันเวย์อ่า อ่าเป็นขาขึ้นนะครับผมหรือเขาจะลงต่อนั่นเองนะครับผม ก็ มันก็ทำให้เราเนี่ยพอที่จะเห็นภาพได้นะครับผมถ้าเราตีเส้น trend line หาหากรอบหารันเวย์ของเขานะครับผม คือ BROOK เนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ คือต้องบอกว่ามันมัน มันไม่มีปัจจัยบวกเลยนะครับผมเท่าที่ผมตามข่าวดูเนี่ย คือผู้บริหารของเขาเนี่ย เกี่ยวกับ สินทรัพย์คริปโตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือเหรียญอะไรต่างๆของเขาเนี่ยที่เขาเข้าไปลงทุนเนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่มีแผนที่จะทำอะไรเลยนะครับผม เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับผม sentiment ทางคริปโตเนี่ยมันไม่ดีนะครับผม เอ่อคือเขาบอกว่าถ้ามันผิดทางจริงๆแล้วแบบเทรนมันจริงๆเขาก็อาจจะแบบตัดใจขายไปเลยนะครับผมขายแบบขาดทุนนั่นแหละ เพราะว่าเงินที่เขาไปซื้อเนี่ย ไปซื้อเหรียญคริปโตนะครับ อ่าไปลงทุนเกี่ยวกับคริปโตบิตคอยน์ นะครับผมโอ้หลายอย่างนะครับผม คือ เขาเนี่ยเอาเงินสดของเขาซื้อเขาไม่ได้บอกว่าสภาพคล่องของเขาเนี่ยมันน้อยลดลงสักเท่าไหร่นะครับผมมันเป็นเงินส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมที่เขาไปซื้อแล้วก็เป็นเงิน เงินสดนะครับผมเป็นสภาพคล่องของเขาที่นำไปซื้อเขาไม่ได้กู้ไปซื้อเขาบอกอย่างนั้นนะครับผมแล้วเขาปัจจุบันนี้เขาก็ยังคงทำธุรกิจเดิมของเขาอยู่นั่นก็คือบริหาร อ่า อ่าเกี่ยวกับการอ่า บริหารสินทรัพย์เอ่อ ใช้คำว่าอะไรดี อ่า ก็คือปรับโครงสร้างทางด้านการเงินนะครับผมรับปรับโครงสร้างทางด้านการเงินให้กับ ธุรกิจต่างๆนะครับผมเนาะอืมซึ่งธุรกิจตรงนี้บางบางปีมันก็ได้กำไรเป็นพันล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านนะครับผมแต่บางปีมันก็แบบ คือมันยังไม่ปิดจ็อบเนาะบางทีก็มีติดลบบ้างอันนี้คือจุดอ่อนของเขาสำหรับ BROOK นะครับผมเนาะ อ่า จนกว่าที่แบบเขาเขาจะทำงานช่วยเข้าไปบริหารปรับโครงสร้างทางด้านการเงินของบริษัทอื่นจนกว่าเขาจะปิดจ็อบได้ เขาถึงจะได้กำไรออกมานะครับผมก็ต้องรอต้องรอถึงตรงนั้นเนาะว่าตอนนี้เขามีงานอะไรบ้างเขารับ ดูแลปรับโครงสร้างทางด้านการเงินของบริษัทไหนบ้างเขาจะได้ผลกำไรตอนไหนเราก็ต้องตามกันต่อไปสำหรับ BROOK เนาะ จนกว่าเขาจะมี sentiment ไปในทางที่ดีนะครับผม ถึงจะกลับตัวได้สำหรับ BROOK เนาะ โอ้ ก็ต้องบอกว่ามัน มันก็ต้องตามกันไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเนาะเพราะว่า ถ้าแบบ คือถ้าใครแบบเออไม่ไม่ติดเยอะเนี่ยผมแนะนำให้ให้ถอยออกไปตั้งหลักก่อนนะครับผมเนาะคงใช้เวลาสักพักเลยแหละนะครับผมแต่ถ้าใครแบบอยู่มานานแล้วนะครับผม ถ้าBROOKเขาบอกว่าสภาพคล่องเขามันยังดีอยู่นะครับผม ธุรกิจของเขามันมันมันยังคงไปได้สวยนะครับผมเดี๋ยวเขาก็แสดงถึง ความมีสภาพคล่องของเขาโดยการปันผลออกมาให้เราดูนะครับผมในในใน ในรอบปันผล รอบหน้านะครับผมแต่ถ้าเขางดปันผลเลยแล้วก็ ก็ เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับBROOKนะครับผม แท่งนี้ก็ชน อ่า ชนอ่า เส้น trend line นะครับผมเนี่ยกราฟตรงนี้แล้วเขาก็ย่อลงมาย่อลงมาก็ย่อลงมาลึกนะครับผมลงมาลึกถึง ศูนย์จุดสี่ห้า เลย นะ อันนี้คงต้องได้ปรับเลยแหละนะครับผม อืม นี่เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับผมแนวรับตรงนี้มีนัยยะมากกว่า ศูนย์จุดสี่หก นะครับ อืม โอเคBROOKนะครับผมก็ ภาวนานะครับผมขึ้นไปอยู่ในกรอบ ศูนย์จุดสี่ห้า แล้วก็กรอบ ศูนย์จุดสี่แปด เหมือนเดิมก็น่าจะดีนะครับผม อย่างน้อยๆเราก็อุ่นใจนะครับ อืมยิ่งยกขึ้นไปเล่นกรอบ ศูนย์จุดสี่แปด ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ได้นี่ก็ จะเป็นอะไรที่แบบ ดูดีมากๆเลยนะครับผมเนาะอืม ก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้สำหรับเพื่อนๆที่ที่มีมีหุ้นตัวนี้อยู่นะครับผมสำหรับBROOKเนาะ โอเคตัวต่อไปนะครับผม UBE นะครับ อืม UBE นะครับผม UBE คราวที่แล้วที่เราเข้ามาดูนะครับผมบอกเฮ้ย จะขึ้นมาตรงนี้นะ ถ้าขึ้นมาตรงนี้เออเดี๋ยวผมตีแนวรับก่อนดีกว่าเดี๋ยวลบเส้นฟิโบตรงนี้ออกนะครับผม อ่ะผมมองว่าเฮ้ยจะขึ้นมาตรงนี้เขาต้องขึ้นไปทำคลื่นหนึ่งแน่ๆนะครับผมย่อลงมาทำคลื่นสองแล้วอาจจะไปต่อคลื่นสามนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในในยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway down อยู่เลยนะครับผม เนี่ย เขายังไม่หลุดนะเอ้ยเขายังไม่เบรกขึ้นไปเลยนะ โหยาวนานมากๆนะครับ UBE อ่ะเดี๋ยวขอลบอันนี้สักครู่ ร่องรอยอะไรทำในคราวที่แล้วนะครับผม โอเค สรุป ขึ้นมาจ่อ หลังจากที่เราดูจ่อหนึ่งครั้ง จ่อสองครั้ง จ่อสามครั้งนะครับผม เนี่ย ไอ้เส้น trend line สีขาวที่เราตีกดไว้เนี่ย ไม่ผ่านครับเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวขอต่อเส้นสักหน่อยนะครับผม แต่ถ้าดึงเดี๋ยวองศามันเปลี่ยนเนาะ เราต่อเอาดีกว่าสบายใจ เนี่ยเขาก็ยังคงอยู่ในกรอบเอ่อที่เป็น sideway down อยู่นะครับผม อืม แต่ ถึงอย่างนั้นนะครับผม เนี่ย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 ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาก็ยังคงทำ Divergence อยู่ ราคานี้ถึงแม้ว่าจะไหลลงมานะครับผม แต่ อาร์ เอส ไอ เขาเนี่ยยังคงทำ Divergence เนาะ คือคือ อาร์ เอส ไอ มันยังไม่เสียทรงอ่ะ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้เหมือนจะตัดเส้น Signal แล้วนะครับผม อีกนิดเดียว นะ คือ Money Flow Index เนี่ย มันทำ Oversold เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้า Money Flow Index เนี่ยกลับตัวขึ้นมาจากเขต Oversold ได้นะครับผม รอบนี้ก็อาจจะขึ้นไปจ่อ จ่อเส้น trend line นะครับผมที่มันเป็นกรอบ sideway down เนี่ยได้อีกครั้งนะครับผมเนาะ ก็ หวังว่ารอบนี้น่าจะมีลุ้นเบรกขึ้นไปทะลุ เส้น trend line ที่เราตีกดไว้นะครับผมตรงนี้เนาะสำหรับ UBE นะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมน่าจะทะลุขึ้นไปได้ถ้าเขาถ้าอ่า อ่า Money Flow Index นะครับผมเนี่ยหักขึ้นมานะครับผม อ่าแล้วก็เส้น เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ย ยังยังคงเป็น เทรนขึ้นอยู่อย่างชัดเจนอย่างนี้นะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเส้น Signal นะครับผม อาร์ เอส ไอ ทำเอ่อ Bullish Divergence นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมาในทางที่ดีนะครับผมสำหรับ UBE เนาะอืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปดู BROOK ดิ เนี่ยอ่าโยต้านะครับผมก็ให้อยู่ที่สองบาทสิบตังค์เนาะอ่า เอ เอส พี เอส นะครับผมอ่า สองจุดหนึ่งศูนย์ เหมือนกันนะครับผม อืม สวยงามนะครับผมสองบกอ่า ส่วนบกอะไรเนี่ยบก Z บก C ไม่ไม่ได้ให้ target price นะครับผมไม่ได้ให้ราคาเป้าหมายเนาะ แต่บอกว่า price book เขาเนี่ยต้องอยู่แถวๆเอ่อ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมอ่า dividend เอ่ออยู่แถวๆหนึ่ง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าก็ให้ให้ให้ บทวิเคราะห์มาแค่นี้นะครับผม แต่ก็สองโบกก่อนหน้านี้ก็ สองจุดหนึ่งศูนย์ สำหรับ UBE เนาะอืม อ่ะเอาละ indicator ก็กำลังที่จะ บ่งชี้แล้วว่าเนี่ยเขาต้องมีการกลับตัวให้เห็นอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม เออเขาก็อาจจะมีการกลับทิศนะครับผมนะครับผมอาจจะมีการไปชนเส้น trend line นะครับผมแต่ถ้าจะให้กลับตัวจริงๆก็อยู่แถวๆแปด หนึ่งจุดแปดหกเลยนะเพราะว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยเพิ่งมาแตะ หนึ่งจุดแปดหก นะครับผมสำหรับ UBE เนาะถ้าให้สวยๆก็ต้องทะลุ หนึ่งจุดแปดหก ขึ้นไปมองกลับตัวนะครับผมสำหรับ UBE โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดและคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นนะครับผม ไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม แนวรับ แนวรับอ่า ท้ายสุดสุดท้ายของเขาก็อยู่ในแถว หนึ่งจุดสี่สี่ นะ อ่าสำหรับ UBE เนาะแล้วก็ หนึ่งจุดห้าสาม นี่เป็นแนวต้านนะครับผมต้องทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาเล่นอยู่แถวๆ หนึ่งจุดห้าสาม แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า อันนี้ถือว่าสวยนะครับผมสำหรับ UBE เนาะอืม โอเค ก็กด Subscribe ไว้เลยนะครับผมสำหรับหุ้นสองตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวกลับมาอัปเดตอีกแน่ๆนะครับผมไม่ผิดหวังแน่ๆครับ อ่า สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ